ไม่เห็นเลย
มีหมวกด้วย โคตร tourist เลยอะ
โดนแกง
โคตร
มัมพลอยเฌอมาลย์ตัวติด daddy โต้งตามไปถึงคอนเสิร์ตที่พัทยา ล่าสุดหนุ่มโต้งทูพีได้มีงาน 808 คลับพัทยา ซึ่งหนุ่มโต้งได้เป็นหนึ่งในศิลปินขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ แฟนสาวตัวจริงอย่างมัมมี่พลอยเฌอมาลย์ก็ไม่พลาดที่จะตามติดไปถึงขอบเวทีให้กำลังใจหนุ่มโต้งในการไปทำงานในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานหยาดเยิ้มจริงๆ แถมตัวติดกันแบบสุดๆ ซึ่งก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ต หนุ่มโต้งก็หาเวลา พามัมพลอย มาไหว้เขาพระตำหนัก และมาดูวิวพัทยา ซึ่งงานนี้มัมพลอยก็ดูทะเล้นแบบสุดๆ เหมือนเด็กน้อย ยังไงอย่างนั้นเลย จนทำเอาหนุ่มโต้งต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ พร้อมกับได้ระบุข้อความในคลิปวิดีโอนี้ว่านักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง พร้อมแท็กมัมพลอย ซึ่งงานนี้ดูมัมพลอยจะเขินเป็นอย่างมากจริงๆ ถึงขั้นเอาหมวกมาปิดหน้าพร้อมกับหัวเราะกลบเกลื่อนเลยทีเดียว แหมมัมพลอยคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มาดูวิวแบบนี้เหมือนนักท่องเที่ยวก็ดีเหมือนกัน จะได้เห็นสิ่งสวยงามซึ่งเป็น unseen ของทางพัทยา ก็สวยงามไม่แพ้กับที่อื่นๆ เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมัมพลอยและ daddy โต้งก็จะสวีทหวานกันและตัวติดกันแบบนี้ตลอดไป ซึ่งถือว่าเป็นสเปคของหนุ่มโต้งทูพีจริงๆค่ะ ได้คนที่ตรงใจแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีคะ หนุ่มโต้ง แฟนคลับรออยู่นะคะ บางคนถึงขั้นเชียร์ให้หนุ่มโต้งและมัมพลอย มี baby เพราะอยากเห็นลูกของทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ น่ารักที่สุดจะติดตามโต้งพลอยแบบนี้ตลอดไป รักนะคะ ขอขอบคุณโต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ